กลับมาชมการแข่งขันกันต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับลงสนามใน นัดที่สามครับเจอกับทางมาเลเซียสองเซตที่ผ่านมาทีมชาติไทยเอาชนะได้ทั้งสองเซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นี่เป็นเซตสุดอ่าเซตที่สามเลยครับ ยกมาแล้วขึ้น ยังรองอยู่นะครับ มาเลเซีย ต้องแก้ออกมาแล้วครับ บอลแรกเข้าจุดแล้วบอลเร็วตีเป็นแต้มของทีมไทยไปเลยครับ เริ่มแต้มแรกได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยครับ นำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ สุริยาจะเสิร์ฟครับ บอลแรกก็ไม่ดีต้องตีแก้อีกทีครับ เข้าจุดแล้วไหลหลังมาเนี่ย ขึ้นตีได้ยอดเยี่ยมเลยครับธนชา ในสองแต้มติดๆแล้วครับ
ครับ
ยกมาแล้วนี่ครับ
นี่ครับได้ตีเดี่ยวๆเลยครับจังหวะขึ้นตีของธนชาสุขสดครับ สุริยาเสิร์ฟมาเบาๆเอาครับรับขึ้นมาได้ ยกมาด้านหลังตีลูกนี้โอ้โหตีสวยเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับยงเจียเทียน
ครับ
ใช้ได้เลยครับจังหวะหลบบล็อกจังหวะนี้
ดูครับขึ้นแล้วนี่ครับ <laughs> ฝ่ามาได้เหมือนกันครับโอ้
เสิร์ฟมาโอ้ย แหมต้องเอาข้ามก่อนแล้วครับลูกนี้ บอลเร็วโอ้โห แหม ตีผ่านไปได้ครับจังหวะตีของยองเซียนใน
ครับ จังหวะเซตชงสวยมากครับ <laughs> ให้ เล่นบอลเร็วตรงนี้เลยครับมาชิงจังหวะ ทำได้ดีมากๆนะครับ
ครับ
ยงเซียนใน
สองเท่ากันครับ ยงเจียเทียนเสิร์ฟมา จ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้อื้อหือ พยายามจะรับก็รับไม่ได้แล้วครับทางฝั่งของมาเลเซียเจอบอลตีของดารินนะครับลูกนี้
วิ่งเข้ามาตีครับเต็มเลยครับ ดาริน
เสิร์ฟมาครับลูกนี้ดาริน ยกมาด้านหลังครับเอาละครับรับได้จะสวน แล้วจ่ายมาสามเมตรกลางครับตีแรงเลยครับลูกนี้ทางด้านของดารินติดสุวรรณครับ
ครับ
คราวนี้เปลี่ยนท่าแล้วนะ
ครับ โค้ชยังแอบอมยิ้มนะครับ <laughs> โค้ชด่วน
เสิร์ฟครับดาริน อืมสวยครับแม่
อื้อหือ
แม่วิถีบอลนี่พุ่งมาสวยมากครับจังหวะเสิร์ฟจังหวะนี้ของดารินปิ่นสุวรรณ
ครับ เสิร์ฟได้สามคะแนนติดต่อกันเลยนะครับดารินปิ่นสุวรรณ วันนี้ ดารินเนี่ย โชว์ผลงานเยี่ยมเลยครับทำแต้มได้เยอะมาก
ครับ เสิร์ฟมาดาริน จ่ายมาบีน่าครับลูกนี้ตีโอ้โห ตีผ่านไปได้ครับจังหวะขึ้นตีของลมมือชิงครับลูกนี้
ขึ้นตีสวยด้วยนะครับหลไม่ชิง
ครับ
เพื่อนยกให้เนี่ยครับ ตีหนีบล็อก
สามต่อห้าครับ บอลแรกพอได้ครับไทยแล้วก็เข้ามาตีลูกนี้โอ้โหแม่เจอบล็อกของมาเลเซียเหมือนกันครับ จังหวะขึ้นตีของวริศราศรีพันเลิศนะครับน่าจะไปโดนบล็อกของลมมือชิงแหละครับ
ครับ ครับ โอ้เต็มบล็อกเลยครับจังหวะตี กลางไม้กลางมือได้ ดีมากๆนะครับหลไม่ชิง
เสิร์ฟมา บอลแรกพอได้ครับยกมาด้านหลังหยอดเรียบร้อยครับจังหวะนี้ นะครับจังหวะหยอดของธนชาสุขสดนะครับ
ทำได้สวยครับจังหวะกระโดดแล้วเนี่ยครับแปะกลางอากาศโดนปลายมือนะครับ
ครับ
เป็นทัชบอลทัชบอลออกไป
วัชริยา เสิร์ฟมา บอลแรกสวยครับแล้วตีมาลูกนี้มา โดนบล็อกแล้วออกข้างไปครับก็เป็น ลมมือชิงแล้วครับเจ้าประจำครับที่ทำคะแนนได้บ่อยๆนะครับ
ครับ มาตรฐานถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทำแต้มต่อเนื่องเลย
เสิร์ฟมาครับ แล้วก็เลือกจ่ายมาด้านหลังเรียบร้อยครับธนชาสุขสด นี่ครับ แล้วเลือกตีมุมฉีกนะครับจังหวะนี้
ขึ้นดีขึ้นตีได้แต่มือดีเหลือเกินนะครับ
ครับ
ดูตีบิดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ งัดลำบากเลย
ธนชาเสิร์ฟมา รับขึ้นมาได้ยกมาสามหลังไม่ได้ตีครับลูกนี้ผิดจังหวะไป โอกาสของให้แล้วก็โอ้โหแม่ไหลหลังครับลูกนี้ตีติดไปเองครับทางด้านของวิมลรัตน์ธนพันธ์ครับ
ครับ จริงๆลูกลูกแบบนี้คือลูกเก่งเลยครับ
ครับ
แต่ จะฉีกอะครับ ฉีกเยอะไปนิดนึงครับทำให้ตีไม่ผ่านใน
เสิร์ฟครับมาเลเซีย ยกมาด้านหลังครับธนชาตีเรียบร้อยครับ นี่ครับยกบอลแก้เป็นสามเมตรหลังครับแล้วก็ธนชาตีลงไป
ขึ้นตีเป็นแต้มตลอดเหมือนกันนะครับธนชา
คนเซตมาให้เนี่ยเป็นปิยนุชนะครับ
ครับ
แปดต่อหกครับแม่เซตนี้นี่ ยังสูสีอยู่ครับเสิร์ฟแล้วก็โอ้โหแรงไปครับลูกนี้ครับวริศรา
อื ม ดูกันอีกที
ครับ
จังหวะจัมป์เสิร์ฟมา ชักมือหลบเลยครับ
ปีจิรูครับเสิร์ฟแม่ออกเหมือนกันครับไม่น้อยนะฮะ
อืม <laughs>
เสิร์ฟแรงออกหลังครับ
ครับ
เก้าต่อเจ็ดครับ วิมลรัตน์เสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีครับ
อืม
อืมเอากลับมาก็ไม่ได้ละครับเนี่ยครับเป็นคะแนนเลยครับเป็นเสิร์ฟ เอส ของวิมลรัตน์ครับ สิบต่อเจ็ด
เสิร์ฟมีสายๆครับ แต่อันเดอร์ขึ้นมาก็กลายเป็นว่าโดนไม่ดี มีเปลี่ยนตัว ไอรีนเซียนะครับหมายเลขสิบหกลงมา สิบต่อเจ็ดครับทีมไทยนำ
เสิร์ฟต่อครับวิมลรัตน์ บอลแรกพอได้ครับจ่ายมาสามเมตรหลังตีโอ้ยแล้วก็รับไม่ขึ้นแล้วครับ จังหวะจะ defense ของวิมลรัตน์ครับ
ตีฉีกมาครับ บอลวิ่งหนีตัวด้วยครับจะงัดขึ้นมาก็ บอลมาแรงงัดไม่ขึ้นเหมือนกันวิมลรัตน์
เสิร์ฟครับมาเลเซีย อืม บอกกันเลยครับว่าออกนะฮะผู้เล่นของไทยครับแล้วก็ออกจริงๆครับ จังหวะเสิร์ฟมาของทางด้าน โกเฉียวอื้อ สิบเอ็ดต่อแปด สุริยาเสิร์ฟมาล้นหรือเปล่ายังไม่ล้นครับเอาแกะกลับมาได้ครับ แล้วก็จ่ายบอลเร็วลูกนี้ครับจังหวะตีบอลเอ็กของทางด้าน
อืม
วัชริยานวลแจ่มนะครับ
ครับ เพื่อนเห็นขยับนี่ ยกให้ใส่มือเลยนะครับตีบอลเร็วเลยครับ
ครับ
วัชริยา
เสิร์ฟต่อครับสุริยา โอ้ยเอสเลยครับอ่า ผ่านเน็ตข้ามเน็ตไปเนี่ยบอลมันมุด ลงเร็วเลยครับจังหวะเสิร์ฟของสุริยา
ดูครับโอ้โห บอลสายตกพื้นเห็นเห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
สิบสามต่อแปดครับ
เสิร์ฟต่อครับสุริยา รับขึ้นมาได้ครับยกมาหัวเสาตีลูกนี้แม่ตีหลบบล็อกสวยครับทางด้านของโลมาชิงครับ
เจ้าเดิมเลยนะครับโนวชิง
ครับ อืมตีทะลุมาดีครับลูกนี้ บล็อกไทยมาสองคนเอาไม่อยู่นะครับ เสิร์ฟมาครับ รับขึ้นมาสวย จ่ายมาหัวเสาตีลูกนี้ครับ defense ได้เอากลับได้ไหมยังได้อยู่ครับแต่ก็อ้าวโอ้โห เพื่อนอุตส่าห์ไปงัดกลับมาครับแต่คนจะเอาข้ามนี่เผลอไปหน่อยครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห
<laughs> ยั่วเหมือนกันครับ
แม่ดุเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่า ดูลองมาได้ตรงนี้แล้วนะครับอยากจะงัดมาเนี่ยกลายว่าคนที่จะตามต่อไปชะงักนะครับโอ้โห เลยพลาดเลยครับ
ครับ ดารินเสิร์ฟมา เอาครับรับขึ้นมาได้ จ่ายมาด้านหลังตี defense ได้ครับ จ่ายมาด้านหลังอืมเหมือนจะฟาวล์ละครับจังหวะนี้ครับฝืนตัวเซตนะครับทางด้านของสุริยา
ครับ ครับ
บอลที่รับได้แหมมันดันเข้าเน็ตมากครับ
ครับ บอลแรกที่ยกมาชิดเน็ตไปหน่อยครับ สุริยาเองก็เนี่ยพยายามจะบิดตัวเนี่ยครับไปโดนเน็ต
อืม
แต้มของมาเลเซียนะครับ
ครับ โอ้บอลแรกไม่ดีครับ ตีข้าม แล้วมาเลเซียจะสวนเรียบร้อยครับแม่ทำได้ครับมาเลเซียจังหวะนี้ครับจากไอรินเซียครับ
ครับ ถือว่าทำได้เด็ดขาดด้วยนะครับแต้มนี้ของมาเลเซีย
ครับ
เรา บอลแก้ไปให้เขาก็ถือว่า ฆ่าเราได้เหมือนกัน มีการขยับเปลี่ยนนะครับ รีเวนวูนะครับ หมายเลขสองลงมา
เสิร์ฟมา บอลแรกสวยครับ จ่ายมานี่ครับตีเรียบร้อยเลยครับวลิศราศรีพัลเลอร์ครับจังหวะตีหัวเสาจังหวะนี้
ครับ ตีได้เต็มแรงดีนะฮะ ลงไปที่ ตัวรับตรงนี้ด้วยแต่งัดไม่ขึ้นเลยครับตีมาแรง
สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ เอาหัตถยาลงมาครับ แทนวิมลรัตน์ ยกมา ลูกนี้ครับเอาข้ามมา ยกมาแล้วโลเมยซิงครับตีลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นทัชบอลครับให้เป็นคะแนนของมาเลเซียครับ
อืม ครับ ตีดีตีฉลาดเลยครับโรเมชิง
ครับ
เห็นบล็อกขึ้นมาเนี่ยตีอัดไปเลยครับโอ้เนี่ยครับ โดนนิดนึงนะครับ
พยายามจะดักแล้วครับวิมลรัตน์ แรกสวยจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้รับแต่ว่าข้ามมาฝั่งไทยครับ อีกทีแม่ชินเน็ตไปครับหยอดข้ามมา มาเลเซียจะสวนกลับลูกนี้น่าจะติดเน็ตไปแล้วนะครับตีไม่ข้ามครับจังหวะขึ้นตีของไอรินเซีย
ครับ มีโอกาสได้จะฝังเราเหมือนกันนะครับแต่ กลายว่าจังหวะขึ้นแล้วตีไม่ผ่านไปเองครับ จะตีฝ่าตรงกลางครับ
ครับ นี่ครับตีติดขอบเน็ตไปนะครับ ยังไงครับได้อย่างลักษณะนี้ challenge หรือเปล่าครับ นี่ครับดู challenge ก่อนครับน่าจะ block touch นะครับในเรื่องของ challenge ก็รอภาพสักครู่นะครับ พรุ่งนี้นี่วอลเลย์บอลหญิงพักนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับ อุ้ยโดนครับ
อืม โอ้โห
<laughs> โดนทั้งเน็ตทั้งแขนเลยครับอย่างนี้
ใช่ครับ โอ้โหจริงๆบอลเนี่ยไม่ข้ามนะครับแต่
ครับ
บอลเนี่ยเหมือนมีแรงที่เฉื่อยมาโดนแขนนิดนึงนะครับโอ้โห
ครับ
ตาดีจริงๆ
<laughs>
<laughs> ก็เป็น แต้มของมาเลเซียครับสิบสามต่อสิบห้าครับเซตนี้เขา ถือว่าสู้กับเราได้ดีเลยนะครับทำแต้ม แต้มต่อแต้มที่ สู้กับเรามาได้ ถือว่าไม่ห่างครับจากเซตที่ผ่านมา สองเซตที่ผ่านมาเนี่ยมาเลเซียเซตที่แล้วสิบสี่แต้มนะครับที่ทำได้แล้วก็เซตแรกสิบสองแต้ม
เสิร์ฟครับโลเมชิง แรกสวยครับจ่ายมาด้านหลังตีอัดมุมตรงครับทางด้านของพิมพิชยาก๊กรัม
อืม ยกมาเข้าฝักนะครับ
ครับ
บอล วิ่งโอ้โหแทบจะชิดเส้นเลยนะครับ ตีของพิมพิชยา
เสิร์ฟครับพิมพิชยา รับไม่ดีแล้วครับต้องแก้ข้ามเอาข้ามมาได้ครับมาเลเซีย โอกาสของไทยจ่ายมาไหลหลังลูกนี้โอ้โห ยังรับได้อยู่ครับเอาครับฟรีบอลอีกครั้ง ย้ำมาอีกทีนึงก็ยังได้อยู่ เอาครับยกมาตีอัดโดนบล็อกเรียบร้อยครับแม่ โอ้กว่าจะได้ครับไทย
ครับอืมหัตถยาเนี่ย ต้องขอบคุณเลยครับเพราะว่าเพื่อนไหลหลังให้สองรอบครับ
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยมาได้แต้มเพราะบล็อกได้นะครับหัตถยา
กว่าจะได้ครับแม่
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยาก กับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้น ไม่ใช่แค่ฝึกฝน แต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมา ทุ่มเท มีร้อย ต้องทุ่มจนเป็นล้าน เพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงฮะโครงการใหญ่ๆแบบนี้ทำไมไม่ใช้เท่านั้นไทยฮะเขามีท่อคุณภาพได้มาตรฐานครบทุกขนาดข้อต่อท่อที่แข็งแรงทนทานน้ำยาประสานท่อเป็นเนื้อเดียวกันท่อน้ำไทยแกร่งยกเซ็ตใช้ซะ
ความสุขจากปลากระป๋องโรซ่ารออยู่ในตู้กับข้าวแล้วจ้า เนื้อปลาชิ้นโตในซอสมะเขือเทศเข้มข้น ปลากระป๋องโรซ่าอร่อยทั่วไทยใครๆก็ love
กีฬากีฬาเป็นอย่าง
จากเด็กซ้อมวิ่งเท้าเปล่าในสวนยาง สู่ตำนานทำลายสถิติซีเกม
ชัยยุทธคงประสิทธิ์
กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะฝัน
ขอเอลเซได้บอกทั้งหอมทั้งนุ่มมันเย้ายวนใจ มาเลยรสไหนก็ได้ หลากรสอร่อยหลายยังไงก็เอล เซ
Euro.
ครับกลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับ ก็เป็นทางฝั่งของมาเลเซียนะครับได้เสิร์ฟจังหวะนี้นะครับมาเลเซียตามอยู่ครับสิบสามต่อสิบเจ็ดครับ กลับมาค่อนข้างดีครับจ่ายมาไหลหลังลูกนี้หยอดลงไปได้ครับก็ต้องบอกว่าแก้สถานการณ์ได้ดีครับ
ครับ
สิบแปด สิบสาม นะครับ
ไหลหลังมาให้แล้ว เคาะลงไปเบาๆนะครับ
ลงมาเสิร์ฟครับวริศรา รับไม่ดีครับเอาครับ ฟรีบอลข้ามมา จ่ายมาสามเมตรกลางตีลูกนี้รับได้อยู่ครับมาเลเซียยกมาแต่ว่าต้องเคาะข้ามครับ เอาครับโอกาสของไทยชิดไปครับลูกนี้แม่บอลมันเข้าเน็ตไปหน่อยต้องแก้ข้าม แล้วก็ตีลูกนี้โอ้โหมีฉลับบล็อกแล้วก็ลงฝั่งของไทยนะครับ
ครับ ยงเจียนเทียนนะครับ
ครับ
จังหวะตี ทำได้ดีเลยนะครับตีอัดบล็อกทีมไทย ตัวสูงขึ้นได้สูงครับแล้วนี่ครับตีฉีกออกไปทางโน้นนะครับโดนบล็อกนิดนึงครับฉลับแล้วก็ยังลงในฝั่งเราด้วย เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ยองเซียนายครับหมายเลขแปด ยี่สิบปีเท่านั้นนะครับ อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยครับของมาเลเซีย
จะเสิร์ฟครับมาเลเซีย กลับมา แล้วจ่ายมาตรงกลางแม่หยอดครับเอาละครับต้องเอาข้ามครับมาเลเซีย กลับมาสวยลูกนี้จ่ายมาหัวเสาด้านหน้าให้ดารินครับตีลงไปครับลูกนี้สิบเก้าต่อสิบสี่ครับ
ครับ ส่งมาเสิร์ฟมาให้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหทำแต้มได้ตลอดเหมือนกันนะครับดาริน ตีฉลาดมากครับตี ไปท้ายคอร์ตเลยครับแดนหลังเป็นแต้มครับ
ครับ
สิบเก้าต่อสิบสี่ครับ
หัตถยาเสิร์ฟ รับขึ้นมาได้ครับ ยกมาลูกนี้ตีผ่านมาได้แต่เรา defense ได้ครับ จ่ายมาสามไม่กลางตีอัดมายังรับได้อยู่ครับมาเลเซีย ขึ้นตีโอ้โหคราวนี้ผิดเหลี่ยมไปเยอะครับทางด้านของยงเจียเทียนครับ ตีแทบจะไม่โดนลูกเลยครับลูกนี้โอ้โห พลาดไปครับยงเจียเทียน
ดูอีกทีนะครับ จังหวะกระโดดมาแล้วนี่ครับโอ้จะเล่นมุมตรงบ้างนะครับดูจาก
ครับ
การบิดมือแล้วก็กลายว่า ตีไปติดเน็ตเองครับ
รับขึ้นมาโอ้เป็นเอสเลยครับจังหวะนี้ครับ รับรับบอลมันออกข้างไปเยอะเลยครับ
หัตถยาครับ บอล
ไปแย่งกันนะ
แรงใช่ครับแล้วแรงแบบไม่มีสายเลยนะครับ พุ่งตรงไปเลยต้องขอ เวลานอกอีกทีครับทำเอากัน ในช่วงท้ายๆเซตแล้วด้วย
ครับ
คือก็ถือว่าสู้กันได้เต็มที่นะครับของทางมาเลเซียเอง แม้ว่าก็ เอาจริงก็รู้แหละว่าเราเองก็ถือว่า ศักยภาพเราค่อนข้างจะดีครับดีกว่า
ครับ
แต่อย่างน้อยก็ได้สู้นะครับ
ก็ ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ครับ ยังคงเสิร์ฟต่อนะครับหัตถยา คนแรกสวยครับ จ่ายมาด้านหลังอ่าเซตข้ามมา สามเมตรกลางเอาละครับยัง defend ได้อยู่ครับทางด้านของมาเลเซียแล้วจะสวนมาตีลูกนี้เอาครับเรารับได้ ยกมาดารินตีวางมายังได้อยู่ครับมาเลเซียแล้วก็น่าจะฟาวไปแล้วครับจังหวะที่เซตนี่น่าจะเป็น double แล้วครับจังหวะของแอเจล่าทันนะครับ
ครับ <coughs> เดี๋ยวว่าตีมาตรงนี้ครับ นี่ครับโดน เป็นแต้มของเราอะครับวสินชูสัญญามาครับ
โค้ชเฉียวฮื้อครับ กลับลงมา ยี่สิบสอง สิบสี่ นะครับ เสิร์ฟมาครับหัตถยาแล้วก็เอสเลยครับโอ้โห
อือหือ
นี่ครับเสิร์ฟมาลงท้ายคอร์ตครับหัตถยา
ครับ ถือว่า เสิร์ฟของมาทยาก็นี่แต้มที่สองครับยังไม่ได้เปลี่ยนเสิร์ฟที่ เราทำได้ครับโอ้โหไม่มีใครเลยครับตรงนั้น
เสิร์ฟมาครับ รับขึ้นมาได้จ่ายมาให้แล้วก็ตีอื้อหือลงครับลูกนี้ แม่เหมือนจะรับแล้วก็ปล่อยนะครับทางด้านของหัตถยาครับ
ครับ โดนฝั่งของไทยด้วยครับ
ครับ นี่ครับ
<laughs>
<laughs> ลงนะครับ คนแรกสวยครับ จ่ายมาลุยตีเด็ดขาดเลยครับทางด้านของดารินครับ
อืม ครับ ครับ เป็น match point แล้วนะครับทีมชาติไทยขึ้นนำยี่สิบสี่ต่อสิบห้านะครับ
ครับ เสิร์ฟมาครับโสรยา โอ้ย เอามาแล้วก็ตีมาลงมือชิงครับยังติดบล็อกละแต่ก็ได้เล่นต่อนะครับ ตีผ่านมา เอาละครับจ่ายมาด้านหลังตีอัดลูกนี้ยังได้อยู่ครับทางด้านของมาเลเซียตีมา เรารับได้จ่ายมาหัวเสาตีเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ครับ ก็ในเซตที่สามนะครับเป็นทีมชาติไทยของเราครับเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับ
ก็ทีมชาติไทยชนะสามเซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ เซตที่สามก็ต้องชื่นชมครับคู่แข่งอย่างมาเลเซียก็พยายามสู้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ทำคะแนนได้ถึงสิบห้าแต้ม ก็ ส่วนทีมไทยครับ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแรกก่อนครับ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ก็เป็นที่หนึ่งนะครับของสาย A ครับ
ใช่ครับ
ในสาย A เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย พักก่อนครับ เพื่อที่จะไปแข่งขันในรอบตัดเชือกนะครับวันที่สิบสามเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนนะครับ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ